สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองอีกแล้วนะ วันนี้ผมอยู่กันในเกม A Universal Time อีกเช่นเคยนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมได้อัด Shadow the World Requiem ไปนั่นเองนะครับ ประสบการณ์นี่ยังดีอยู่เลยเนาะนี่คือประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอในคลิปที่แล้วนะครับ มา บี้อย่าเพิ่งไม่ซอมบี้ซอมบี้แนวแนวแนวซอมบี้ please เอือ ทุกๆเพลงใน Shadow the World Requiem นั่นเอง นะครับ แล้วกูก็โดนเพื่อนตบเยี่ยมจริงๆเลย ครับ โอเค สวย นี่ก็จะเป็นประสบการณ์นะครับ <laughs> นั่นแหละนะ จบเลยนะครับ เพื่อนแกล้งเอยโดนซอมบี้ตบเอยก็จะได้ตัวนี้มานี่บอกได้เลยว่ายากนะครับ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้จะมาพูด Shadow the World Requiem นะครับ ผมจะมาทำ Stand ใช่ไหมหรือไม่ใช่ Stand ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นตัวละครหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เป็นตัวละครหนึ่งในอนิเมะเรื่องหนึ่งนามของเธอนะครับ มีชื่อว่า Sakuya นั่นเองนะ ชื่อได้แค่ชื่อเล่นนั่นแหละนะ ชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ โดยถ้าจะทำ Sakuya ในเกม A Universal Time เนี่ย คุณต้องมี Watch นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นนาฬิกานะครับ เป็นนาฬิกาสีเทาๆหน่อย มีด้ามจับสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วก็มี วงกลมสีส้ม นะครับ วนอยู่ ในของนาฬิกานั่นเองนะครับ เป็นคล้ายๆกับวงกลมในของนาฬิกานั่นเองนะครับ เรามาทำ Sakuya กันเลยนะครับ มาจัดไปขั้นแรกไป save ที่ Stand Storage ก่อนปึ๊บShadow the World Requiem นะ เดี๋ยวเอาไอตัวที่ไม่ใช้ออกไปแล้วนะ นี่ทิ้งไปเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย วิธีการจะได้ Sakuya ในเกมนี้มานะครับ คุณต้องหา Watch นะครับ หา Watch นี่นะครับ ซึ่งโอกาส drop นะครับ จะอยู่ที่ ทุกๆ 5 วินะครับ 1 ใน 5,000 เนาะ ตอนเกิดมาจะมีเพลงของ Sakuya นั่นเอง เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังก็แล้วกัน นั่นแหละนะครับ ก็คือเพลง Sakuya นั่นเองนะครับ นี่ที่เป็นธีมของ Sakuya เนาะโอเค นี่ก็จะเป็น Watch โอกาส drop Watch นั่นเองนะครับ โอเค ดูเหมือนว่าเกมนี้เขาก็จะมีอัปเดต มาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ว่าเขาอัปเดตอะไรมาเพิ่มหรือเปล่า แต่ว่าตอนที่ผมอัดอยู่ณตอนนี้นะครับ เขาได้ทำการ rework อะไรอะทำการ rework The World Alternate Universe นั่นเองนะครับ หรือว่า Diego The World นั่นเองเนาะแต่ช่างมันนะครับ ผมไม่ได้มาทำคลิป Diego The World เนาะมาเรามาทำ Watch กันเลยนะครับ มาเปิด Watch ขึ้นมา นี่ มองใกล้ๆนะครับ มองมันใกล้ๆนะ มองมันนะครับ มองมันนะ แล้วก็ทำการกดใช้นะครับ นี่กดไปเลยปึ้ง โอเค ไม่มีแอนิเมชันให้นะครับ เป็นการทำท่าแป๊บหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่เลยนะครับ นี่ นะครับ Sakuya เราได้มาแล้วนะครับ ตอนที่ได้ใช้ตอนที่เรามี Sakuya เนี่ยนะครับ มันจะเหมือนแบบ มีออร่านะครับ สีส้มๆนะครับ แล้วก็มีวงกลมออกมานะครับ เป็นวงกลมนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในมือข้างซ้ายจะถือนาฬิกาตลอดนะครับ นี่ก็คือนาฬิกาที่เราใช้ในการทำ Sakuya นั่นเองนะ โอเค แถบด้านล่างจะมีคำว่า knife 100 นะครับ นั่นมีการแสดงว่านะครับว่าคุณยังมีมีดในคลังของคุณเนี่ยหรือว่าที่เก็บไว้เนี่ย100นะครับ เวลาเราใช้ skill ต่างๆนะครับ มันก็จะลดไปเรื่อยๆ เช่นปามีดอย่างเงี้ยปึ๊บ ถ้าคลิกปกตินะครับ ก็จะเป็นการปามีด เราสามารถเก็บมีดเองได้ด้วยนะครับ นี่สมมติผมปาไปปึ๊บบนพื้นปึ๊บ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 ผมก็สามารถอ้าวมีดแม่งทะลุพื้นไปละจบเลยเอาใหม่ปึ๊บนี่เราก็สามารถไปเก็บมีดได้นะครับ นี่เนาะโอเค Sakuya นี่ถือว่าวิ่งเร็วพอตัวเลยนะครับ วิ่งเร็วใช้ได้เลยนะครับ นั่นก็จะเป็นท่าคลิกนะครับปามีดออกไป 3 เล่มนะครับ ต่อมานะครับท่า E นี่ก็จะเป็นท่านะครับท่า E เนาะกด E ปึ้ง นะครับ ก็จะเป็นการหยุดเวลาไปสักพักหนึ่งก่อน นะ แล้วก็ทำการ เขาเรียกไงปามีดนะครับ ใส่ ผู้ต่อสู้นะครับหรือว่าศัตรูนั่นเองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ท่า E นะครับเดี๋ยวขอดูอีกรอบนี่ปึ๊บ จะเป็นการหยุดเวลารอบข้างนะครับ แล้วก็ทำการปามีดไป ถ้าในอนิเมะเท่าที่ผมดูมาเขาก็ทำอย่างนี้นะ ในอนิเมะเนี่ยนะครับเขาก็ทำอย่างนี้นั่นแหละนะ ต่อมานะครับท่า R ท่า R ก็จะคล้ายๆท่า E หน่อยนะครับ นี่ท่า R ปึ๊บหยุดเวลาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นการปามีดเยอะกว่าเดิม นะครับ ถ้าชื่อท่าว่า 100 นะครับ ลืมไปว่าชื่อท่าของท่า E เนี่ยมันคือท่า 50 นะครับ จะเป็นการปามีด นะครับ แต่น้อยกว่าท่า R ท่า R จะเป็นชื่อว่า 100 นะครับ จะปามีดเยอะกว่านั่นเองเนาะ ต่อมาท่า F นะครับ นี่ปึ้ง จะเป็นการหยุดเวลาไปเลยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะปามีดไปทั้งหมด 3 ชุดด้วยกัน นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค เก็บมีดแป๊บ มีดให้กูเก็บ เก็บมีดไม่ได้เว้ย แต่ตอนที่ผมเล่นก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนที่ผมใช้ Sakuya เนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะเก็บมีดของตัวเองได้นะ แต่ทำไมมันเก็บไม่ได้วะตอนนี้ หรือว่าผมต้องแบบ ปามีดใส่พื้น อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ถ้า F มีชื่อท่าว่า Triple นั่นเองนะครับ เป็นการปา combo ไป 3 ชุดนะครับ ต่อมาเป็นท่า T นะครับ ท่า TS นะครับ มันคือท่าอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันโหลดนานไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันบอกว่า 3 วิแต่มันกดใช้ไม่ได้นะครับเนี่ย นี่ผมกด T ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันกด ไม่ได้นะครับ ต่อมาเป็นท่า B นะครับ อันนี้ก็เป็นท่า ที่ หยุดเวลานะครับ Time Stop นั่นเองเนาะ ปึ้ง นี่ก็จะเป็นการหยุดเวลานะครับรอบข้างเนาะไม่ได้หยุดเวลาทั้ง map นะครับแต่จะหยุดเวลาแค่คนรอบข้างเฉยๆมีระยะของมันนั่นเองนะครับเวลาหยุดเวลาเนี่ย ค่อนข้างโหลดเร็วเลยทีเดียวนะครับหยุดได้ทุกๆ10วินั่นเองนะครับ ก็จะหยุดได้ทุกๆ10วิเนาะแต่หยุดได้ประมาณสักประมาณ3วิไหม นะ1 2 3แป๊บหนึ่งนะครับสัก 2-3 วิได้นะครับนี่ก็จะเป็นท่า B หยุดเวลาเนาะท่า V นะครับเป็นการคล้ายๆกับ teleport ปะไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่โหลดคล้ายๆท่า T เลยท่า T มันคืออะไรฟะเนี่ย ท่า T มันคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมพยายามกดท่า V ท่า T อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนี่คือ stat ของ Sakuya นะครับจุดจุดจุดไม่มีอะไรเลยนะครับ True Sakuya นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่ง Illusion World นั่นเองเนาะนี่ก็จะมี Health ประมาณ500นะครับมีแต่ละเล่มก็จะมีความเสียหายถ้าที่ผมดูนะครับจะมีความเสียหายอยู่ที่20นี่ damage ก็จะเข้าไปทีละ20 20 20นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ติดคีรัวๆเลยนะครับเลยกลายเป็น40เนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Sakuya เนาะท่าที่ใช้ได้ก็จะมีท่า อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็สามารถเดินในหยุดเวลาได้นะครับใครหยุดเวลาก็สามารถเดินในเวลาได้นะครับนี่ก็เป็น passive ของ Sakuya นั่นเองนะครับนี่ก็จะมีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า passive มันมีมากกว่านี้หรือเปล่านะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้แก่ช่องของผมกันเยอะๆด้วยนะครับขอร้องล่ะครับกดกันเยอะๆด้วยนะครับดูแล้วไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะครับกด Subscribe ให้แก่ช่องของผมด้วยนะครับผมไหว้ละผมไหว้ไปไหว้แบมือเลยนะครับนะผมไปไหว้ถึงบ้านเลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้แก่ช่องของผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมนะ